ครับสวัสดีครับอยู่กับผมตีสามร้อยนะครับในช่วงสามร้อย Auction นะครับอ่าสำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูรถหนึ่งคันนะครับที่จะประมูลวันอังคารที่สองเวลาสี่ทุ่มนะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้กติกานะครับ อ่าหรือว่าอยากจะรู้ช่องทางการประมูลเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างเลยนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic Coupe นะครับก็สีดำเดิมโรงงานตัวรถคันนี้เนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับอ่าก็ จริงๆมันก็สวยคลาสสิกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็เดิมมากๆแล้วก็อันนี้เป็นใบตรวจสภาพรถนะครับคันนี้ทางเราเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสักพักแล้วแล้วก็มีการเก็บสีให้ทั้งรอบคันแล้วนะครับ ก็กระจกระบบไฟส่องสว่างระบบประตู ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับก็มีล้อแม็กต่างๆเนี่ยที่อาจจะมีริ้วรอยหรือมีคราบสกปรกบ้างนะครับแล้วก็ยางค่อนข้างปีค่อนข้างเก่านะครับถ้าใครซีเรียสเนี่ยเดี๋ยวพี่แชมป์เนี่ยจัดการให้ในไลน์เองนะครับสำหรับภายในนะครับ โดยรวมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับแดชบอร์ดหรือว่าหน้าปัดต่างๆเนี่ยทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับช่องเก๊ะช่องประตูต่างๆทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับแต่ว่าอาจจะมีตัวเบาะนะครับที่มีรอยฉีกขาดแล้วก็ถลอกบ้างเดี๋ยวทางเราจัดการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับสำหรับระบบไฟฟ้านะครับ ระบบปรับอากาศตอนนี้ไม่ค่อยเย็นนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับ front เดิมที่ติดรถอยู่ตอนนี้เนี่ย ใช้การไม่ได้นะครับทางเราซื้อ front หนึ่งดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอเก็บงานรอใส่แล้วก็เปลี่ยนอันเดิมออกนะครับ สำหรับระบบกระจกไฟฟ้านะครับปรับขึ้นลงออโต้สองบานเนี่ยทั้งหมดใช้การได้ดีนะครับ ระบบไฟส่องสว่างปกตินะครับสัญญาณไฟเตือนต่างๆทุกอย่างยังติดครบทุกดวงนะครับความสะอาดห้องเครื่องสำหรับคันนี้มีการชงแล้วก็สปาห้องเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์คันนี้จัดการให้เรียบร้อยนะครับน้ำมัน power จัดการเรียบร้อยนะครับก็เหลือระบบหล่อเย็นนะครับหรือว่าน้ำ coolant นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยทางเราจัดการให้ตามหลังนะครับแบตเตอรี่สายพานต่างๆไส้กรองต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำฉีดกระจกที่พร่องลงไปบ้างนะครับเดี๋ยวเติมให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากร่วมประมูลกันนะครับ จะเป็น Civic Coupe คันนี้หรือว่าเป็นรถคันอื่นๆเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับหรือว่า ไลน์ แอดของโชว์รูมนะครับ แอท ไซน์ สามศูนย์ศูนย์ underscore garagelife นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็เราจะเริ่มประมูลตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับรวมทั้งหมดหกคันถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองสอบถามแอดมินนะครับขอรูปรถก่อนขอดูรายละเอียดหรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถก่อนที่จะลงไปประมูลก็ได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนการประมูลหรือว่า ของแถมต่างๆเนี่ยเต็มข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มติดรถยนต์เบาพุ้งนะครับ พรม เอ็ม เอ Car Mat นะครับหรือว่ากล้องติดหน้ารถยี่ห้อ Proof นะครับแล้วก็ ยังมีน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะครับจากแบรนด์ Unix นะครับ อ่าสำหรับของแถม สี่ห้า อย่างเนี่ยเราก็จัดการแถมให้ทุกคันนะครับสำหรับรถประมูลสำหรับวันนี้ผมตีสามร้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ